กบตัวใหม่ในบ่อ นะครับ ถ้าเกิดเราพูดถึงเรื่องของกบเนี่ย หลายคนก็อาจจะนึกไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเกิดใครเป็นแค่ติ่งเนี่ยอาจจะนึกไม่ออก แต่ถ้าเกิดใครเป็นสาวกจริงๆใน ฝั่งของ สายเลือดบล็อกเชนนะครับ หรือชาวคริปโตเนียน ก็พอจะรู้นะครับว่า ตัวกบเนี่ย มันหมายถึงเหรียญอะไรนะครับ นั่นก็คือเหรียญมีมอย่าง PEPE นะครับ ที่อยู่บน 1 อันดับ 1 ใน 100 ของ Coin Market Cap ระดับ 1 ใน 100 เลยนะครับ ก็คือ สูงมากๆนะครับ ด้วยMarket Cap ของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 300-400 ล้าน นะครับ ดอลลาร์ ซึ่งเหรียญมีมที่มี Market Cap แบบนี้ ไม่ได้มีเยอะ นะครับ ไม่ได้มีเยอะจริงๆ ฉะนั้น PEPE นะครับ เป็นเหรียญของสัญชาติอเมริกา นะครับ อเมริกาแท้เลยนะครับ มี บางข่าวมี reference ว่า ตัวที่ถือจริงๆ คือวาฬ BlackRock นะครับ วาฬ BlackRock เป็นคนถือ นะครับ รวมถึงเป็น เหรียญที่อีลอน มัสก์มีการกล่าวขึ้นมาด้วย นะครับ ในช่วงประมาณ เดือนเมษายน นะครับ มีการกล่าวขึ้นมา ฉะนั้น PEPE เนี่ย ถือว่าเป็นเหรียญที่ จะว่าจะปั่นก็ได้นะครับ แต่ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ปั่นธรรมดา นะครับ มันต้องมีอะไรในอนาคตที่ มากกว่าการปั่น เหมือนกับชิบะนั่นแหละนะครับ ฉะนั้นใครจะเล่น PEPE จะต้องพิจารณาให้ดีนะครับว่าการระเบิดราคาของ PEPE ครั้งหน้า อาจจะเป็น จุด ที่ PEPE จะระเบิดราคาครั้งสุดท้าย นะครับ ก่อนที่จะมีการระเบิดราคาใหญ่จากตลาดกระทิง นะครับ หรือถ้าเกิดจะไประเบิดตอนตลาดกระทิงแล้วระเบิดทีเดียวเนี่ย คุณอาจจะต้องรอเวลาถึงหลายปีเลย ฉะนั้นข้อมูลจาก Look on Chain เขาบอกน่าสนใจมากนะครับ วาฬตัวนี้ใช้ชื่อว่า Exodus นะครับ เป็นวาฬ PEPE มีกระเป๋าเงิน 3 ใบ ซื้อ PNDC ถึง 965,000 ดอลลาร์ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นโทเค็นดั้งเดิมของ PONDEX นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ย่อยของ PEPE PNDC หรือ PON นะครับ ตัวนี้เป็นโปรเจกต์ย่อยของ PEPE PEPE มีอะไรไหมนะครับ มีโปรเจกต์อะไร ที่อยู่เบื้องหลังไหม ไม่มี มีแต่ NFT นะครับ ฉะนั้นตัวของ PON เนี่ย DEX เนี่ย จะมาเป็น คล้ายๆกับตัวของชิบะ นะครับ อย่างชิบะเขาก็จะมี แพลตฟอร์มอย่างชิบะสวอปนะครับ ตัวที่นำร่องก็คือชิบะ เนาะแล้วเหรียญลูกของเขาอีก2ตัวก็คือโบน กับลีช นะครับแล้วก็ชินะครับที่เป็น NFT ฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึง PEPE เป็นเหรียญเหมือนชิ นะครับ แล้วเหรียญ PNDC เป็นเหรียญเหมือนชิบะ อุปทานมีเท่าไหร่นะครับ ประมาณ 22 ล้านล้าน นะครับ แล้วก็อุปทานเต็มมีประมาณ 50 ล้าน ล้านนะครับ ก็คิดว่าไม่ได้เยอะเกินไป ฉะนั้นเหรียญนี้ ควรซื้อไว้นะครับ อย่างน้อย 10 ดอลลาร์ นะ ถ้าเกิดไม่อยากจะเสี่ยงอะไรมาก 10 ดอลลาร์คือจบเลย นะครับ เนาะเพราะว่า เหรียญมันก็เยอะแล้วนะครับ ช่วงนี้คือเจียดไปสัก 10 ดอลลาร์เผื่อได้ล้านหนึ่ง โอเคไหมนะครับ รอสักปี 2 ปีได้ล้านหนึ่ง สำหรับคุณอ่ะ คุณคิดว่ายังไงนะครับ ฉะนั้นเหรียญ PONDEX เนี่ย นะครับ เหรียญ PNDC เนี่ยก็มีคนซื้อ ก็เป็นวาฬ PEPE เลย นะครับ ซึ่งทั้งหมดประมาณ 487,000 ล้านโทเค็น ด้วยมูลค่าประมาณ 600 ETH หรือเงินประมาณ 965,000 ดอลลาร์ ธุรกรรมดังกล่าวนะครับ ก็ ทำให้เห็นว่า วาฬเนี่ยมีการย้ายเงิน นะครับ ใครที่ไม่ได้ศึกษาให้ดีนะครับ ก็คิดว่า เฮ้ย PEPE ตอนนี้ rug pull แน่เลยนะครับ มันมีข่าวว่า ตัวของทีมงานภายในทำการค่อยๆเทขายเหรียญ PEPE ออกมานะครับ อาจจะเป็นอีลอน มัสก์อาจจะเป็นอันนู้นก็เป็นไปได้อีลอน มัสก์ตอนนี้แกไปทุ่ม กับ ไอ้ SpaceX นะครับ แล้วก็จากทีมข้างในก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะอะไรนะครับ เพราะเนี่ยแหละเหรียญนี้นะครับ เพราะเขาจะมีโปรเจกต์ นะครับ ที่เป็น PONDEX เป็น แพลตฟอร์มการกระจายอำนาจ นะครับ ตรงนี้ก็จะมาแก้ปัญหาเรื่องของ PEPE Coin นั่นเอง ฉะนั้น PONDEX เนี่ยก็จะขับเคลื่อนด้วยโทเค็น PNDC ก็คล้ายๆกับ Shiba นะครับ จะเริ่มใช้งานในวันที่ 1 กันยายนใช้งานแล้วนะครับ นวัตกรรมการกระจายอำนาจมาสู่ตรงนี้นะครับ ฉะนั้นก็ทำให้ PNDC เพิ่มขึ้น 35% นะครับ เมื่อจดทะเบียนใน Poloniex นะครับ ที่ทำให้มูลค่าการตลาดอยู่ที่ 47.51 ล้านดอลลาร์ และปริมาณการซื้อขายราย 24 ชั่วโมงอยู่ที่ 2.93 ล้านดอลลาร์นะครับ ฉะนั้นตอนนี้ก็เลยกลายเป็น PEPE นะครับเป็นกบใหม่ในบ่อ นะครับรวมถึง POND เป็นกบใหม่ในบ่อเหมือนกัน นะครับ หรือ PNDC คุณจะเรียกยังไงก็ได้นะครับ ในช่วงนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับ มีข่าวกับ Binance เหมือนกัน และผมเชื่อว่าทำไม ทาง Binance เนี่ย นะครับหรือทางคริปโตเนี่ย เพราะว่า PNDC เนี่ยอยู่ในเครือข่ายของ Ethereum ใช่ไหม นะครับ อยู่ในเครือข่ายของ Ethereum แถม พอเวลาเหรียญนะครับ มันมีการโปรโมทเนี่ยมันมีข่าวกับ Binance เหมือนกัน นะครับเขาบอกว่าอย่างนี้ ผมดูใน Binance Feed นะ เขาบอกว่า New Dex PNDX เนี่ยหรือ PONDX เนี่ยครับ .com นะครับเขาบอกว่า unleashing a decentralized exchange revolution with PNDC as its native token นะครับโอ้โหอันนี้เป็นข่าวหน้าหนึ่งของ Binance เลย นะครับ ทำไมถึงต้อง มีข่าวกับ Binance แล้วทีมเนี่ย ไม่ไปอยู่กับฝั่งอเมริกาผมต้องย้ำนะครับว่าตอนนี้อเมริกามีกฎระเบียบเยอะ ถ้าจะเกิดจะ launch project เนี่ยหรือจะพัฒนาโปรเจกต์ต่อ มีทางเดียวนะครับคือเหรียญเนี้ย จะต้องไปอยู่นอกเหนือจากยุโรปแล้วก็อเมริกาหรือพื้นที่ที่ไม่มีการ sanction คริปโต นะครับ ก็เลยทำให้เหรียญนี้มันถูก พัฒนาโปรเจกต์มาโดยตัวเหรียญชื่อ POND นะครับ เนาะ PONDEX นะครับในโปรเจกต์ของเขาหรือ PNDC นะครับหรือ POND อย่างเงี้ยเนาะ ดังนั้นในช่วงนี้นะครับ PNDC นะหรือตัวของ POND เนี่ยก็มีการ list บน Grove X ด้วยนะครับ Grove X ก็เป็นกระดาน ของ เหรียญ GRV นะครับซึ่งตอนนี้ Grove X มี Exchange อยู่ 2 ที่แล้วคือที่ผมติดตามข่าวคือออสเตรเลียกับ ทางตะวันออกกลางนะครับหรือดูไบ นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญในอนาคตที่ใหญ่แล้วก็เป็นเครือข่ายกับ ทาง Binance โดยตรงเห็นไหมดูอย่างคู่เทรดนะครับ PONX เนี่ยเขาจะรับ PNDC กับ USDT แล้วก็ PNDC กับ BUSD ด้วยนะครับในวันที่ 9 เดือน 9 ปี 2023 วัน เวลาประมาณ 7 โมงทางดูไบนั่นแหละ นะครับเขาบอกว่า Deposit ได้ now เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับฉะนั้น ตัวนี้ถือว่าเป็นกบตัวเบลเลอร์ในบ่อที่ 2 แน่นอน รวมถึงตอนนี้นะครับใครที่ต้องการที่จะ swap เนี่ยเขาก็จะมี reward ให้นะครับ reward on HPOS 10 นะครับโดยที่เป็น2คูณหรือคูณ2น่าจะเป็นเหรียญในเครือข่ายของเขานะครับในการ เป็นเหรียญที่ reward ใครจะมา swap ได้ก็สามารถ swap ได้เลยนะครับฉะนั้น เหรียญตัวนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญ เป็นกบตัวที่2จากเครือข่ายของ PEPE แล้วกันนะครับก็ถือว่าเหรียญตัวนี้มาค่อนข้างมีรูปร่างแล้ว ฉะนั้น รอราคามันย่อหน่อยรอช่วง FOMC นะครับเดี๋ยวจะเข้าไปสัก10 ดอล นะครับแต่ตัวนี้ถามว่ารอดไหม ผมว่ารอดแล้วแหละ นะครับคือสามารถที่จะ ลงทุนได้เกิน100 ดอล เนาะ ก็ ประมาณนั้นนะครับคือคุณสามารถที่จะลงทุนได้เกิน100 ดอลเลยถ้าเกิดคุณลงทุนเกิน100 ดอลคุณก็ จะได้รับผลกำไรตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันรอดแน่นอนเนาะมันมี reference นะครับตอนแรกผมยังไม่ได้ไว้ใจนะในช่อง Rich Moon Coin นะครับยังไม่ได้ให้แบบว่า10คะแนนเต็ม เนาะเพราะว่าผมยังไม่เห็นโปรเจกต์อะไรมันเลยนะครับตอนประมาณเดือนหรือเดือนที่แล้วเนี่ยมันยังไม่มีรูปร่างเลยนะครับตอนเดือนสิงหาคมอ่ะ นะครับมันมีแต่ให้ขุดนะครับเราก็ มีการ บอกว่าตัวนี้จะเป็นเหรียญที่มีความเชื่อมโยงกับ PEPE นะครับซึ่งคนที่คอมเมนต์ ให้ผมมาเขาบอกว่าก็ยังไม่ได้ไว้ใจเหรียญนี้ นะครับว่าเป็นวาฬ PEPE เพราะว่าวาฬ PEPE ไม่ได้น่าไว้ใจขนาดนั้นนะครับแต่พอเห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วอ๋อทำไมราคา PEPE ถึงได้ลงนะครับ ทำไมราคา PEPE ถึงได้ลงขนาดนี้เนาะ ก็ต้องย้ำนะครับว่า เขาใช้มาพัฒนาโปรเจกต์ตัวนี้ฉะนั้น รีบนะครับ10 ดอลลาร์พอแล้ว นะ ไม่ต้องแบบว่าเชือดเนื้อแบบโหลงทุนเป็นพันดอลลาร์อะไรนะครับลงไปเถอะ นะครับเดี๋ยวมันโตเองได้นะครับ ก็ย้ำว่าประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดใครจะลงทุน100 ดอลลาร์ก็มีโอกาสรอดเยอะแล้วก็ไม่เป็น V2 แน่นอนนะครับดูอุปทาน มีแต่แบบว่าเหรียญอาจจะราคาหยุดอะไรอย่างนี้นะครับ เนาะข้อมูลโดยทั่วไปก็อยู่ประมาณนี้นะครับเราก็ฝากทุกคนที่จะติดตามด้วยกันนะเพราะเราก็หวังว่า เหรียญพรนะครับ PEPE จะ go to the moon เราก็ย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับฉะนั้นเรื่องเล่าของเราก็เป็นแค่การนำเสนอนะครับเรื่องของกบ ตัวที่2นะครับกำลังลง บ่อที่ใหญ่เบ้อเร่อเลย นะครับแน่นอน นะครับฉะนั้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ ผมก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกัน และสำหรับวันนี้ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมช่อง Amazing Moon Story ด้วยกันนะครับ ผมก็มาแนะนำนะครับในเรื่องของกระดาน Bitget นะครับ การ stake แล้วก็การ saving นะครับ เนื่องจากช่วงนี้นะ ก็มีหลายตัวที่ ให้ดอกสูงนะครับ อย่างเช่น Luna Classic กับ Cosmos เนี่ยก็ 10% ขึ้นแล้วเนาะเราก็จะมีตัวอื่นๆนะครับ ลองไปติดตามใน อีเวนต์หลักๆนะครับของกระดาน Bitget ได้นะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ย เขาให้ดอกเบี้ยแต่ละช่วงเท่าไหร่ แต่ก็ต้องย้ำนะครับว่าก็ต้องกระจายความเสี่ยงกันด้วยนะครับ